สวัสดีจ้า พ้อกันสำหรับคลิปนี้เนาะจ้า คลิปนี้สิพาไปเก็บบักเขือเทศราชินีเด้อจ้าพี่น้อง ก่อนสิเก็บเดี๋ยวก็พาย่างเบิ่งจักหน่อยเนาะจ้า ป่าเก่าที่เคยลงคลิปไปอาทิตย์ที่แล้วนั่นล่ะจ้า มื้อนี้ก็สุกแดงสุกโคบอีกแล้วจ้าพี่น้อง จริงๆ ก็มีเก็บทุกมื้อเด้อจ้า มื้อละ 5 โล 10 โลเนาะจ้า แต่ว่ามื้อนี้ก็มีโอกาสก็เลยได้มาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะจ้า ฝั่งนี้ต้นบ่ค่อยงามปานใดเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็หน่วยดกดีคือกันเนาะจ้า นี่เด้อจ้าพี่น้อง บักเขือเทศราชินีเนาะจ้า เสียอย่างเดียวจ้าพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดค้างให้เนาะจ้า หน่วยก็ประมาณนี้เลยจ้า มื้อนี้เก็บใส่ถังเนาะจ้า หน่วยกำลังแดงกำลังงามจ้าพี่น้อง บักเขือเทศพันธุ์นี้นี่เปลือกหนาเนาะจ้า เก็บได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยจ้าพี่น้อง คันเก็บหน่วยประมาณสุกเหิมเนาะจ้า ก็เทิงเก็บเทิงโชว์ไปเนาะจ้าพี่น้อง เบิ่งเปียงจ้า ยายก็ขนออกมาโชว์เนาะจ้า หม่องใดดกดก ดกอีหลีจ้าพี่น้อง ดกแล้วก็หน่วยงามแฮงเนาะจ้า เบิ่งเด้อจ้า นี่มีหลายรุ่นจ้า เทิงกำลังสิเป็นดอก เทิงหน่วยเขียวหน่วยดิบเนาะจ้า แล้วก็หน่วยแดงหน่วยเหิม มีทุกรุ่นจ้า นี่จ้า ก็เก็บแบบนี้เลยเนาะจ้า เลือกเอาหน่วยที่สุกออกไปก่อนเนาะจ้า หน่วยก็งามๆ แบบนี้เลยจ้า หน่วยใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง บางเทื่อปลูกบักเขือเทศราชินีก็หน่วยบ่ใหญ่ปานนี้เนาะจ้า บางปี แต่ว่าปีนี้มีเวลาดูแลเนาะจ้า พอน้ำพอฝุ่นก็หน่วยใหญ่หน่วยงามจ้าพี่น้อง แล้วก็หน่วยดกดีขนาดจ้า เบิ่งเปียงจ้า นี่กาดพื้นเลยจ้าพี่น้อง ดกดีแฮงจ้า หม่องนี้หังแต่ดกคักจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่ เดี๋ยวสอดเข้าไปแดงๆ ข้างในนี่มีตั้งแต่บักเขือเทศสุกเนาะจ้า เป็นกองเป็นกองเลยจ้าพี่น้อง เป็นปุ่มเป็นพวงเลยจ้า นี่ล่ะจ้า เขาเอิ้นว่าดกเป็นหวีเนาะจ้าพี่น้อง ดกคักขนาดจ้า ขนาดเจ้าของผู้ปลูกนี่ก็ออนซอนเนาะจ้า เก็บไปก็ออนซอนไปจ้า เก็บมื้อใดก็ออนซอนมื้อนั้นจ้าพี่น้อง จริงๆ ก็อยากถ่ายคลิปให้เบิ่งทุกมื้อล่ะจ้า แต่ว่าบางมื้อก็ด้วยเวลาเนาะจ้า เร่งรีบก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้พอมีเวลาก็เลยได้อัดคลิปไปให้เบิ่งเนาะจ้า บ่ได้ใส่ค้างจ้าพี่น้อง ฝั่งนี้ต้นงามก็สิเป็นต้นหนาแบบนี้เนาะจ้า เวลาเก็บก็ย่างย่องไปเก็บเอาเนาะจ้าพี่น้อง แหวกลงไปเนาะจ้า เพราะว่าหน่วยกาดพื้นอยู่จ้า เก็บไประวังไปเนาะจ้า เพราะว่าก็ย้านเหยียบเนาะจ้า หม่องนี้ก็งามคือกันจ้า เบิ่งเปียงนี่ งามกาดดินเลยเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ตั้งใจว่าสิเก็บให้หมดละจ้า แต่ว่าสิเบิดได้เท่าใดก็ขึ้นอยู่กับเวลาเนาะจ้าพี่น้อง ฝั่งนี้เก็บง่ายแหน่เนาะจ้า เพราะว่าต้นบ่ค่อยงามปานใด แต่ว่าหน่วยก็ยังดกดีอยู่เนาะจ้า คันต้นบ่งามก็สิหน่วยน้อยแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง แต่ว่ารสชาติก็หวานใช้ได้อยู่เนาะจ้า เก็บเสร็จก็สิประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้อง นี่เก็บใส่ถังแบบนี้เนาะจ้า ขายอยู่ที่โล 50 บาทเด้อจ้าพี่น้อง 50 60 บาทเนาะจ้า ก็แล้วแต่มื้อใดเก็บได้หลายได้น้อยเนาะจ้า แต่ก็บ่แม่นว่าโล 50 ก็สิให้โลเป๊ะๆ เด้จ้า โล 2 ขีดก็มีเนาะจ้าพี่น้อง เทื่อโล 2 โล 3 ไปเนาะจ้า นี่จ้า หน่วยงามๆ แบบนี้เลยจ้าพี่น้อง เต็มถังแล้วก็ใส่ถุงจ้า บาดนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง บัดนี้ นี่เนาะจ้า ผลงานมื้อนี้ หนึ่งถังก็อีก ใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็อีกสองถุงหูหิ้วเนาะจ้าพี่น้อง ก็หน่วยงามๆ แบบนี้เลยจ้า ก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ชื่นชอบคลิปเนาะจ้า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า